เรามาดูลบเรื่องทศนิยมกันต่อนะครับ เรามาหาผลลบของ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ลบอยู่กับ สามจุดสี่สี่ห้า นะ หาคำตอบออกมานะ อย่างแรกที่สุดคือเราต้องตั้งตั้งโจทย์ก่อนนะ ตั้งโจทย์โดยให้ทศนิยมตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราตั้งเลยนะครับ อ่า เราได้โจทย์ออกมาแล้วนะครับ ตรงกันนะ ทศนิยมตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขีดเส้นสักนิดหนึ่งนะ จะได้เห็นชัดๆนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถจะลบกันได้แล้วนะครับ ข้างบนเป็นศูนย์ข้างล่างเป็นห้านะ ชักมันอันนี้เป็นสิบนะครับ สิบยืมยืมมาเป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้านะครับ นะ เหลือห้า แล้วตรงนี้เท่าไหร่ครับ เหลือเก้า เก้าลบสี่เหลือ เหลือเท่าไหร่ครับ เก้าลบสี่เหลือห้าเหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือศูนย์ถูกไหมศูนย์ชักมาเป็นสิบนะ ยืมยืมแปดมาหนึ่งเป็นสิบนะ สิบ สิบลบสี่เหลือหก นะครับ จุดเหมือนเดิมถูกไหมครับนะ จุดก็เอาไว้ให้ตรงกันนะครับแปดถูกยืมไปหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสี่ นะครับ เช่นเดียวกันตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องไม่ได้ถูกยืมอะไรก็ชักลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่จุดหก ห้าห้า นะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ สังเกตง่ายๆข้อนี้ง่ายๆครับ เอาทศนิยมให้ตรงกันนะครับ ตรงตรงที่มีช่องว่างข้างบนก็ใส่เลขศูนย์ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการลบปกติ